ผลลัพธ์มันเกินคาดมากๆ ภาษาเนี่ยค่ะเขากลับมาเขาพูดได้สำเนียงอังกฤษไปเลยค่ะ หลังจากที่น้องกลับมาจาก Oxford นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของความมั่นใจ แล้วก็ความกล้าที่จะใช้ภาษาในวันแรกค่ะที่ทราบว่าน้องสอบได้ทุนของทาง BeWise นะคะน้องก็มีความกล้าอยากที่จะไปอยู่แล้วเป็นต้นทุนนะคะทีนี้ก็ติดบางส่วนอยู่เหมือนกันว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไปไกลเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหก็เป็นการเดินทางครั้งแรกที่ไม่มีครอบครัวไปเลยแล้วก็ไม่มีเพื่อนเลยทีนี้ทำยังไงดีลูกเราอยากไปเนาะเราก็อ่ะเชื่อมั่นใน BeWise อะค่ะว่า BeWise จะดูแลลูกเราอย่างดีก็ตัดสินใจยอมให้น้องไปคุณพ่อก็ยอมให้น้องไปผลลัพธ์มันเกินคาดมากๆกับการที่เราเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ BeWise ในตรงนี้นะคะคือภาษาเนี่ยค่ะเขากลับมาเขาพูดได้สำเนียงอังกฤษไปเลยค่ะก่อนหน้านั้นนะคะไม่เคยเป็นแบบนี้เขาไม่กล้าแม้ที่จะพูดด้วยซ้ำที่ที่ที่เป็นประโยคหรืออะไรก็ตามอย่างสมมุติเวลาเราดู YouTube ก็ดีหรือเราดู Netflix ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะติดดู มีซับไทยหมดแต่พอกลับมาตรงเนี้ยค่ะไม่เลยปิดซับทิ้งเลยด้วยซ้ำแล้วเขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้วการที่เขาไปตรงนั้นนะคะสิ่งที่มันได้กลับมาเนี่ยทั้งความมั่นใจทั้งการกล้าใช้ภาษามันเกินคุ้มกับสตางค์ที่เราเสียไปมากๆโอ้โหถ้าในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงมากเลยก็คือว่าไม่ว่าจะเจออะไรค่ะอย่างสมมติในเรื่องของอาหารการกินเนาะก็อยู่ง่ายกินง่ายก็เราก็ได้รู้เรื่องของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตด้วยในเรื่องของความเป็นอยู่การซักผ้าการขึ้นรถการเดินทางการเดินซึ่งปกติเนี่ยลูกสาวก็เป็นคนที่จะแบบขี้เกียจเดินเนาะเราอยู่ประเทศไทยก็พ่อแม่ไปไหนก็ขับรถตลอดแต่ไปที่นู่นก็ไม่ใช่เลยขนส่งสาธารณะคือเป็นทางเลือกไม่งั้นก็คือเดินประหยัดด้วยอันนี้สำคัญเลยประหยัดมากรู้จักการใช้เงินรู้จักการกินอยู่ตรงไหนเขาให้กินอะไรอยากประหยัดก็กิน